สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของพัฒน์บุญยกาโมกับเหรียญเสมาเหนือดวง โอ้โห ปีสองห้าหกสี่นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรูปเหรียญเสมาพิมพ์นั่งเต็มองค์ด้านหลังก็เป็นยันเหนือดวงเลย โอ้โห ที่โชว์อยู่เป็นเนื้อ สามเค รุ่นนี้ ใบรายการติดชัดเจนหน้าหลังชัดเจนนะครับ ว่าเนื้ออะไรนะจำนวนการจัดสร้างไม่เยอะดูโอ้โหนี่เลขอะไรเนี่ย อุ้ยเลขแปดแปดเหรอ เอาเร็วไงเลขแปดแปด แล้วก็เนื้ออื่นก็มีเนื้อนี่ครับ เนื้ออะไรเนี่ย เนื้อฉนวนลงยาดำนะ โอ้โห รุ่นนี้เดี๋ยวผมขอ ดูจำนวนการจัดสร้างก่อนนี่กล่องรายการรุ่นนี้เป็นกล่องสีขาวพื้นฟ้าอย่างนี้นะครับ กับเหรียญรุ่นนี้นะครับ กับเหรียญเหนือดวงเนาะรุ่นนี้นะครับ หลวงพัดบุญยกาโมนี่รูปทรงเหรียญเสมาหลังยันดวงเนาะรุ่นนี้ครับ โอ้โหนี่ครับ ราคาจองอยู่ที่รุ่นละสองร้อยบาทนะ นะครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนะครับ ยกลังแถมยกลังเนื้อเงินก็สองเหรียญอีก โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ยใครโอนไวแถมอีก โอ้โหรุ่นนี้นะครับหนึ่งลังเนื้อเงินสองเนื้อปากก้าเนาะสีต่างๆนะครับเนื้อฉนวนเนื้อปีกเครื่องบินก็มีเนาะแล้วก็เนื้อชุบทองพุบเงินพ่นทรายอย่างละหนึ่งโอ้โหรุ่นนี้ก็หาหายากกันเนี่ย สองเค สามเค ก็อย่างละหนึ่งนะแต่เป็นพื้นเงินพื้นทองพื้นนาคนะครับเนื้อสตะโลหะ เนื้อสตะโลหะลงยาพื้นสีต่างๆมีสีดำขาวลายเสือลายธงชาตินะครับหลังแบบก็มีนะโอ้โห แล้วก็เนื้อทองทิพย์ลงยาทองแดงผิวไฟทองทิพย์ซาตินทองแดงซาตินแล้วก็ทองแดงผิวลุ้งครับทีมงานไม้มงคลเป็นผู้จัดสร้างครับรุ่นนี้เหรียญก็สวยพอสมควรเลยนะมาไปดูอีกครั้งครับผมขอให้ดูชัดๆเลยอ่ะเหรียญแรกครับโอ้โห โอ้โหเนื้อ สามเค พื้นทองครับ จีวรนาค ขอบเงินโอ้โหนี่ โอ้โหถือว่าเหรียญค่อนข้างจะสวยดีนะครับนี่ ข้างหลังก็เป็นยันครับเนื้อ สามเค ก็ตอก สามเค ชัดเจนหลังยันดวงเนาะ นะครับอ่ะต่อไปเนื้อ สามเค อีกหนึ่งเมื่อกี้พื้นทองนี่พื้นนาคโอ้โห สามเค พื้นนาคองค์เงินจีวรเหลืองไอจีวรทองโอ้โห โอ้โห สามเค ก็เป็นงานที่สวยเลยนี่ติดชัดเจนนะ สามเค พื้นนาคนะครับนี่โอ้โหหมายเลขแปดแปดถูกใจที่เลขนี่แหละ สุดท้ายครับสุดท้ายตัวอย่างก็จะเป็นเนื้อนี่ครับ มหาชนวนลงยาพื้นดำจีลงยาจีวรขอบเหลืองนี่ โอ้โหชัดนะนี่โอ้โหงานไม่ใช่ สามเค ก็ชัดดี นะครับนี่หมายเลขหมายเลขอะไรโอ้โหเก้าเก้าอีกโอ้โหมีแต่เลขสวยจังเลยเนี่ยชอชาวช้างนะมหาชนวนก็ตอกชอช้างแสงรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนะครับใครสนใจบูชาก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ